หลังจากที่ไม่ได้พาเด็กๆไปเที่ยวมานาน วันนี้ก็ได้เวลาพาเขามาเที่ยวบ้างแล้ว วันนี้ครอบครัวของเราก็อยู่ที่โรงแรมบางแสนเฮอริเทจ
แล้ว
พอมาถึงเราก็ไปเช็คอินกัน ที่เลือกโรงแรมนี้สะดวกสบายแถมราคาไม่แพงด้วยระหว่างที่เราเช็คอินก็มีน้ำแล้วก็ขนมให้เราทานด้วยนะคะเช็คอินแล้วเราก็จะได้คีย์การ์ดแล้วก็สายรัดข้อมือ
ด้วย เช็ค
ไปจ้ะ เรามุ่งหน้าไปห้องพักกันเลยดีกว่าที่เราเลือกจะเป็น
ห้อง
Superior Room เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มแรกนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำและก็ห้องอาบน้ำ อันเนี้ยเขาเป็นโซนแยกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องใช้ภายในห้องก็จะมีกาน้ำร้อนกาแฟตู้เย็น ทีวี ส่วนเตียงก็จะเป็นเตียง หก ฟุต แล้วก็ สามจุดห้า ฟุตสบายไม่อึดอัด
นอน
ส่วนภายนอกระเบียงนะคะ ก็จะเป็นวิวสวนแบบนี้ นี่ติดทะเลแน่นอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ โดยรวมของห้องพักนะ ถูกใจพี่พรและก็น้องพอใจมากค่ะ มาถึงโรงแรมได้สักพักก็เริ่มหิวกันแล้วนะคะ เราก็เดินข้ามถนนมาที่ฝั่งริมหาด อยากจะบอกว่าของกินเพียบอ่ะ เลือกไม่ถูกเลยจ้ะ บรรยากาศดี แล้วสุดท้ายก็มาจบตรงนี้นะคะ นั่งปูเสื่อกินบนโต๊ะแบบนี้เลยจ้ะ วิวนี้สุดๆ อ่ะ เราก็มาเลือกอาหารทะเลกันนะคะ ในระหว่างที่รออาหารบรรยากาศก็ดีมาก อ่ะ อ่ะ เราก็ไม่รอช้านะคะ ไปเดินเล่นกันสักหน่อย มาจ้ะ แล้วก็เจอแหล่งที่เดินเล่นที่คนชอบมักจะไปเดินกัน มันโคลงเคลงโคลงเคลง พี่พอดก็เก็บทรงไม่อยู่แล้วนะคะ ไม่เหมือนน้องพอใจโพสท่าให้แม่ถ่ายรูปอย่างเดียวเลยโอเคแชะเล่นกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
เดิน
คาดว่าอาหารจะได้แล้ว และนี่เลยค่ะ พี่พอดกับน้องพอใจรอบนี้นะคะ อยากมาลองกินส้มตำมาก แม่ขวัญก็เลยจัดให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็โดนใจเขาสุดๆ ทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเดินรอบๆโรงแรมเพื่อย่อยอาหารกันหน่อย เพราะว่าเด็กๆนะคะ อยากที่จะไปเล่นน้ำกันแล้ว และแล้วก็ถึงเวลาที่สองพี่น้องคู่นี้เขารอคอยกันนะคะ เราก็มาเล่นสวนน้ำของโรงแรมนะคะ ซึ่งที่นี่เขาก็มีสไลเดอร์ใหญ่มากเพราะพบเนี่ยก็อยากที่จะลองมากก็เลยไปเล่นสักหน่อย ก็ลูกๆก็เป็นกำลังใจให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์กันนะคะ ว่าที่สวนน้ำที่นี่มีอะไรกันบ้าง นี่เลยค่ะ ปืนยิงน้ำบอกเลยว่าเด็กๆชอบมากและทุกโรงแรมต้องมีเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของเด็กน้อยๆนะคะ ก็มีสไลเดอร์อันเล็กแบบนี้นะคะ พี่พลอยกับน้องพอใจนะ ใช้เวลาเล่นที่สระว่ายน้ำเนี้ยนานหลายชั่วโมงมาก เล่นกันจนแบบว่าฉ่ำปอดเลยทีเดียว และที่เนี่ยนะคะเขายังมีพิงการ์ดที่จะคอยดูแลสอดส่องแบบไม่คลาดสายตากันเลยทีเดียว พอเสร็จแล้วเราก็มุ่งหน้ามาที่หาดวอน เพราะจุดมุ่งหมายของเราคือตลาดวันนาปาร์ค ขอบอกว่าของกินที่นี่เยอะมาก บอกเลยว่าได้ของกินที่นี่อย่างจุใจมาก เดี๋ยวแม่ขวัญจะทำคลิปที่ตลาดวานาปาร์คเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกคลิปนึงนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมกัน เช้าวันต่อมาเราก็มาพร้อมกับอาหารเช้าของที่นี่กันนะคะ อาหารเช้าของบางแสนเฮอริเทจเขามีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นขนมปัง ต้มเลือดหมูเอย ข้าวต้มเอย น้ำเต้าหู้เอย มาหมดจ้ะ สปาเกตตี้อะไรเขาก็มีหมดนะ อาหารเครื่องดื่มกาแฟน้ำส้ม โอ้ยที่นี่ครบจบที่เดียวเลยทีเดียวนะคะ เราสามารถเลือกทานกันได้แบบไม่อั้นเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นบุฟเฟ่ต์ หลังจากที่ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พาเด็กๆไปเล่นน้ำกันอีกครั้งก่อนกลับบ้านกัน ใครที่จะมาเที่ยวบางแสนนะคะ แนะนำที่นี่เลย ถูกใจแน่นอน